อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานนี้คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจงคือเรื่องวัคซีนฮะ คือมันมีกระแสออกมามั่วๆบิดเบือนข้อมูลบอกว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยหยิ่งหรือยังไงไม่ไปเข้าร่วมกับโควัค โควัคคือเป็นหน่วยเป็นโครงการขององค์การอนามัยโลกที่เขาจะจัดสรรวัคซีนให้กับบรรดาประเทศต่างๆที่ร้องขอไป อย่างบางคนเนี่ยก็ไปปิดเบือนข้อมูลในข่าวอรุณสวัสดิ์เนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วในเคสของสปป.ลาวไปบอกว่าดูสิลาวเขาได้วัคซีนจากจีนไปก่อนเราอีกเขาได้ฟรีด้วยไม่ต้องจ่ายเงินทำไมเราถึงต้องจ่ายแพงเขาได้วัคซีนจากโควัคตั้งสี่สิบล้านโดสอย่างนี้ตอนนั้นเคยอธิบายคุณผู้ชมไปแล้วว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของลาวเนี่ยเขาพูดเองเลยว่าของจีนนั้นน่ะคือบริจาคไม่ได้ซื้อแล้วอย่างของโควัคเนี่ยเขาก็ได้รับฟรีเพราะว่าเขาขายประเทศยากจน เมื่อวานนี้คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ต้องออกมาอธิบายเรื่องนี้อีกรอบเพราะว่ามีคนเบือนเยอะไปพูดกันถึงขนาดว่าสาธารณสุขไทยเนี่ยหยิ่งไม่ยอมไปเข้าร่วมโครงการโควัคขอวัคซีนจากองค์การอนามัยโลก ประเด็นคืออย่างนี้ฮะโควัคเนี่ยนะองค์การอนามัยโลกเขาจะจัดสรรวัคซีนฟรีให้กับบรรดาประเทศยากจนเท่านั้น ซึ่งไทยเราไม่ใช่ว่าหยิ่งฉันไม่จนฉันไม่เข้าร่วมเธอหรอกไทยเราคุยแล้วแต่โควัคเขาบอกมาว่าองค์การอนามัยโลกบอกมาว่าประเทศคุณเราจัดเป็นประเทศรายได้ปานกลางคุณไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการที่จะได้วัคซีนฟรีจากเราถ้าหากว่าคุณต้องการเนี่ย เราให้คุณได้นะแต่คุณต้องซื้อฮะแล้วไม่ใช่อยากซื้อซื้อได้เลยคุณจะต้องเอาเงินมาลงขันกับเราซึ่งเงินลงขันตรงนี้เนี่ยตั้งแต่คุยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าหากว่า สุดท้ายการวิจัยของเขาที่เราเอาเงินไปลงขันเนี่ยมันไม่สำเร็จเงินนั้นคือฟาวนะ เราไม่ได้เงินคืนเพราะฉะนั้นสาธารณสุขเราก็มองแล้วว่ามันก็มีความเสี่ยงก็เลยแทนที่จะเอาเงินไปเข้าโครงการตรงนี้เนี่ยเอาเงินเนี่ยไปให้กับตัวบริษัทที่เขาวิจัยวัคซีนอยู่ชัวร์ๆอย่างเช่น แอสตราเซเนกา โดยตรงอะไรต่างๆโดยตรงเนี่ย เพื่อที่จะได้ซื้อวัคซีนมาถ้าเขาทำสำเร็จดีกว่าไหมมันก็ความเสี่ยงแบบเดียวกันแถมลงเงินความเสี่ยงเนี่ยไปกับบริษัทยาโดยตรงที่มีชื่อเสียงเลยไม่ใช่โควัคที่เป็นโครงการแล้วโควัคเนี่ยต้องไปหาวัคซีนของบริษัทอื่นต่ออีกทีมันเป็นสองทอดไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้เข้าร่วมแต่ยืนยันว่าเราไม่ได้ปิดกั้นนะเรายังคงพูดคุยเจรจาอยู่ว่าอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยโควัคได้วัคซีนมาเราขอซื้อได้ไหมแบ่งขายให้เราได้ไหมอย่างไรต่อไปแต่ก็ต้องอธิบายแบบนี้ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันบิดเบือนยังไงเราไม่ได้ฟรีจากโควัคอยู่แล้วเพราะเราไม่เข้าข่ายของเขาที่เขาจะให้ฟรีนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว สิบแปด กันนะคะ